โหอ่านไม่ออก ไม่อยากจากลาโอ้ไม่อยากจากลาจริงเพราะว่า เราจะได้จากลาจากเคไปแล้ว
ต้องขอบคุณบทเคใช่ไหม
ใช่ต้องขอบคุณ
ต้อง bye bye ตัวละครเค
เคนะครับที่
ทำให้ผมมีทุกวันนี้
ทำให้นิวแบบ โก้ขนาดนี้
Do you know ไปพี่เขาถามว่า Do you know ไปพี่
อะไรดูน้อยรู้จักครับ
น้องรู้จักไปกับพี่
รู้จักครับโอ้ใครดังขนาดนั้น เกินปุยมุย
เกินปุ้ย
จะมีซีรีส์แยกกูอยากมีซีรีส์แยกกับพี่แฟรงค์มากนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับต้องวอนให้ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับเห็นแววในตัวผมเห็นแววในตัวกับผมนะครับแล้วเราจะ ไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย เหลือตอนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะตอน อวสาน โคตรโก้คำนอน <laughs> พรุ่งนี้ตอนอวสานแล้วนะครับฝากทุกคนติดตามไว้นะให้เรตติ้งกระฉูดไปเลย
บางกอก บางกอกบอย
ใช่แล้วก็จะมีบางกอกบอยนะเราจะเล่นคู่ใครเราก็ยังไม่บอกนะครับ
Hi I'm your ประเทศอะไรวะนะ
แฟน
ประเทศอะไรวะผมภาค ฟิลิปปินส์ปะ
รู้จักเคด้วยรู้จักครับเขาเป็นเพื่อนสนิทผมเองนะเคเขาเป็นเพื่อนสนิทผมเองแบบ ผมเคยจมปักใน character เขาช่วงหนึ่งอะแบบ ว่าไหนต้นใหม่คือมีช่วงหนึ่งอะช่วงที่ผมเป็นเคหนักๆจ๋าๆผมแบบโอ้โห ผมรักพี่แฟรงค์อะผมรักเติ้ลไม้ <laughs> ผมรักเติ้ลไม้จริงๆอะ ใช่สุดท้ายเหรอผมก็ move on ไม่ได้เอาจริงๆผมก็ move on ไม่ได้นะครับผมแบบ น้ำตาไหลอะ อาจจะเศร้าไปนิดหน่อยแต่ ยังไม่อยากให้จบเลย
รอ
ตอนนี้หุ่นดีขึ้นมาขอบคุณครับหลังจากเรามีคนด่าเราตอนนะฮะในซีรีส์นะตอนเราถ่ายเสร็จเราก็กลับมาฟิตเนสจัดเลยตั้งแต่ช่วงตุลพฤศจิกาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้พักเคยพักเดือนหนึ่งพักตอนมกรา
ดูไว้
พักตอนมกราเพราะเราติดโควิดนะครับเราก็พักอยู่บ้านยาวคิดถึงเหมือนกันครับพี่แฟรงค์โอ้โห พี่แฟรงค์เราก็จะได้เจอกันวันนี้เราก็ไม่ได้เจอรีบหายนะครับผมคิดถึงพี่มากเลย
ขอทำไลน์ได้ไหมครับว่าติดโควิดได้ยังไง
โอ้โห
ครับ
พี่แฟรงค์ว่างว่าไลฟ์ด้วยกันไหมครับพี่ ไลฟ์ด้วยกันเปล่าหรือพี่จะนอนแล้วล่ะครับ
รู้
เราขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมจริงๆนะผมรู้สึกซาบซึ้งใจมาก
บ้านพอ
น้ำตาจะไหลเชี่ยวอ่ะ น้ำตาไหลเชี่ยวอ่ะมีภาคสองต่อเอ้ยอยากให้มีภาคสองนะ วอนทุกคนเห็นใจมีภาคสอง <laughs> ยังค้างคากับบทเคอยู่เลยอ่ะจริงๆ ไลฟ์พี่แฟงว่างปะล่ะครับพี่แฟงว่างหรือเปล่า พี่แฟงว่างหรือเปล่าฮะ
มากัญชากัน
สโนว์เป็นไร เอาอย่าไปทำมัน คุณพี่ยังไม่นอนเหรอคะอุ้ยจะนอนแล้ว
เคิม
ผมจะนอนแล้ววันนี้ผมแบบ เข้าเมืองมาไปกินข้าว จริงๆผมอยากให้มีภาคสองนะแบบ ให้มันแบบ อยากรู้ต่อว่าจะเป็นยังไงผมอยากรู้ต่อนะว่าตัวเคมันจะ
ใช่ ไอเคตอนจบ
ว่าเคจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ผมยังไม่แบบ ยังไม่รู้จักเขา โดยดีอ่ะไม่ใช่โดยดีรู้จักเขาอย่างดีอ่ะผมอยากรู้จักเคมากกว่านี้
อะไรคะ
ผมอยากรู้จักเคมากกว่านี้จริงๆแฟนคลับจากดาวอังคารหูมาไกลแล้วมาไกลแล้ว เติบโตไปด้วยกันครับขอบคุณครับเติบโตไปด้วยกันนะ เนี่ยจะหลุด spoil อู้ไม่หลุดไม่หลุดเราไม่หลุด spoil แน่นอนรอดูเลย ผมจะ spoil แบบอย่างหนึ่งนะ spoil นิดนึงแล้วกันว่า มันจะเป็นฉากที่ทุกคนจดจำที่สุดใน ขอให้พี่แฟนกับพี่นิวเรียกโอขอบคุณครับขอให้มีนะครับถ้ามีโอ้โหดีใจเลย พี่มีซีรีส์คู่อยากมีอยู่นะยังมีอยู่นะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ ภาคสองใช่ภาคสองต้องมาแล้วแน่นอน
ค่ะ
ปัญหาอะไรอุ้ยพูดเพราะอุ้ย หนีไปเกาหลีนำกันโอ้โหหนีไปเกาหลี ตั้งกล้องสูงหน่อย
ส่งเสียง
ตั้งกล้องผม มันตั้งไม่ได้นี่มันเป็นโต๊ะดิคุณ มันเป็นโต๊ะดิครับ เอาตั้งไกลอีกนิดหน่อยแล้วกันเนาะ เราจะมาคุยเรื่อง topic เพราะวันนี้เราแบบ มันจะตอนสุดท้ายเราก็รู้สึก แบบว่า เศร้านะตอนอวสานเราก็รู้สึกเศร้า ตอนต่อไปอ่ะผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับพลาดไม่ได้เลย บาเคเขียนเกาหลีถูกแล้วครับถูกแล้ว ผมเป็นคนสอนเคเองตอนแรกเคเขาเขียนไม่เป็นเคโทรหาเคเลยเค เกาหลีเขียนงี้นะ ผมโทรหาเขาเลย ยิ้ม <laughs> ยิ้มละ เรื่องอินเตอร์ เรื่องนี้ inter fan ก็รักเยอะนะ อู้ ขอบคุณทุกคนครับ เคด้วยเขียนเกาหลีเป็นเหรอเป็นแล้ว เปลี่ยนมุมหล่อกว่าเดิมอีกครูขอบคุณครับ เราจะมาบอกว่าช่วงนั้นอะ ช่วงที่ถ่ายนะฮะเดอะซีรีส์แบบ
เที่ยวลง
อ้วนอะไร
ทำไม
แบบเราอ้วนมากอ้วนจริงๆเพราะช่วงนั้นแบบข้าวกองอร่อยมาก เรากินข้าวแล้ว2 จานมื้อละ2 จานเนี่ยไม่ใช่วันละ2 จานหู เรากินข้าววันละสองจานกินข้าววันละ2 มื้อไม่ใช่กินข้าวมื้อละ2 จานใช่กินข้าวมื้อละ2 จาน เพราะว่าข้าวกองอร่อยมากแล้วก็เหนื่อยมากถ่ายเหนื่อยมากแล้วเราก็ต้องกินกินกินแล้วจนหน้าบวมเหมือนในซีรีส์ที่เราได้เห็นอะเรื่องต่อไปสัญญานะครับจะ หล่อกว่านี้ อะไรครับคุณตุ๊กรักษาคุณผิดสัญญาผมนะคุณต้องเลี้ยงผมไม่ให้หรอตอนนี้ผมไม่อ้วนแล้วคุณโดนคุณไล่ผมแบบให้ไปลดน้ำหนักอ่ะอ้วนจะ มาใส่ตอนนี้คือเอว29นะคุณตุ๊กรักษา ตอนนี้คือเอว29แล้วตอนนั้นน่าจะเอว32แล้วตอนนี้เอว29แล้ว ตอนนั้นอ้วนจริงตอนนั้นน้ำหนัก72แล้วตอนนี้น้ำหนัก6ประมาณ67 67ผมก็ไม่อยากให้มันจบเลย น้องนิว confirm ทีน้องนิวใช่ครับผมไปเดินกับพี่ๆโฟมิกมาพี่ๆเขา friendly มากน่ารักมากนะครับ พี่ๆเขาน่ารักมาก พี่นิวเป็นลูกครึ่งเวียดนามกับ ไทยครับ ถ้าแอดอยู่ใกล้เหมือนตอนอยู่อุดรแอดซื้อขนมไปส่งทุกอาทิตย์นะโอ้ขอบคุณครับ อยู่กับน้องๆนะครับน้องๆเพื่อนๆนะครับ อยากเป็นนางเงือกเป็นทำไมเล่า อยากให้เล่นซีรีส์คู่รักโอ้อยากเหมือนกันครับ เราไม่ได้เจอพี่แฟรงค์นานแล้ววันนี้ว่าจะไปเจอพี่แกพี่แกก็แบบไม่สบาย น้องบัวกับอุดรบอกไกลกันดิตอนนี้บ่ได้กลับอุดรแหม มันผมจำภาษาอีสานไม่ได้พูดยังไง ตอนพี่บ่ได้กลับ บ่ได้เมื่อบ้านบ่มันบ่ได้เมื่อบ้านมันบ่ พี่นิวคะในบ้านพี่นิวมาตอบแต่ละที่หนูไม่ได้อยู่ในบ้านเลย
ไม่ได้
รอผลงานต่อไปสู้ๆขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ใครมา
ไม่รู้
ข้าวเหี้ย
ได้โปรดมอง
รีวิวแฟรงค์หน่อย
รีวิวแฟรงค์เหรอครับพี่แฟรงค์เป็นคนหนึ่งที่ เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ดีมากนะครับผมแบบรักจากใจจริงนะพี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์เป็นคนที่ดีจริงๆเป็นคนที่ดีคนหนึ่งคนที่ผมนับถือคนหนึ่งเลย พี่แกช่วยทุกอย่างเรื่องอะไรที่ผมไม่รู้พี่แกก็บอกผมทุกอย่างนะเป็นคนที่ดีมากจริงๆ ฝากติดตามพี่แฟรงค์ด้วยนะครับ พี่แฟรงค์คนดีมากคนหนึ่ง หล่อมากเจอชอบอะไรชัยชัยเป็นบ้าชัย พี่นิวอยู่อำเภอนะครับอยู่ตอนอยู่อุดรอยู่อำเภอเมืองนะครับตำบล146/41ตำบลหมาแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี41000ส่งของไปได้ ไปเกาหลีใช่ไหมไม่บอกหรอกรอดูเอา รอดูเอานะ
อยากอีก Stop playing with your hair they so good.
ตื่นเต้นมากเลย
อย่าจับผมเยอะเขาบอก
ใครบอก
FC
FC จะจับผมเยอะมันจะดูไม่หล่อ
ทำไม
ได้
กูเครื่องผมอะ ผู้บ่าวขึ้นนอนสินอนแล้วครับ สินอนแล้วเห็นปะ คิดดูอะไรเพิ่งกลับมาจาก ไปทำธุระครับตอนไปสอบท้องถิ่นสอบที่โรงเรียนอยู่นู่นแหละอุ้ยจริงหรือเปล่าครับ
นั่นแหละ ผู้บ่าวมาแข่ง
ว่า เกาหลีก็แค่หน้าปากซอย เดี๋ยวอีก5 นาทีผมไปอาบน้ำนอนแล้วนะครับ เอ้ยชาวัตสปริงนี่ตอบแฟนอินเตอร์ให้เขาฟังเลยดิ
What's up, man? His series gonna be last period in on Monday and the next week. So don't forget follow my IG AJJJPANG.
AJPMNG ก็มา ตอนเด็กแม่กินข้าวกับอะไรจะกินบ้างเผื่อลองตอนเด็กกินยา เราเล่น ว่าไปพรุ่งนี้ได้ไหมอู้อยากว้าไปเหมือนกันนะแบบ
เนี่ยวันนี้แล้วนี่มันจันทร์ละ
หลับไปตื่นก็พรุ่งนี้แล้ว ส่งจูบให้แฟนที่บราซิลโอเค
I love you too. I love you.
I love you too จังซี่ป่ะ รีวิวไอ้พร้อมเนี่ยพี่พร้อมก็เป็นคนหนึ่งที่ น่ารักนะครับพี่พร้อมก็น่ารักนะสอนผมทุกอย่างเหมือนกันก็เวลามีอะไรก็พี่แกก็ ชอบมาบอกชอบมาสอนนะพี่แกน่ารักคนหนึ่งนะนิสัยดีนะครับพี่พร้อมเป็นคนที่หล่อ หล่อมาก
มา มาเกด้วย ไกด์สลีปนะคายอาโรโหหาแล้ว
อยากเจอพี่จังหู สักวันเราต้องได้เจอกันครับสัญญา Say all Brazil Hello แฟนๆต่างประเทศคือน่ารักอ่ะใช้ Google Map <laughs> ใช่ใช่น่ารักจริง น่ารักจริง พี่นิวชื่ออะไรคะชื่อเคครับ รีวิวยูพินเนื้อสีให้
เคด้วย
อยากดูเหมือนกันโอ้โหตอน8ทุกคนต้องจารึกผมไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยอ่ะ
โคตรเอาอ่ะ
Say hello
โคตร
เอ้ยชัยวัฒน์มานี่เกินภาษากูหน่อยมานี่
แปลว่าอะไรเอาพูดเลย
พูดว่าฟังเพื่อนผมนะครับพูดว่าสวัสดีนะครับทุกๆประเทศที่หลากหลายอ่ะ บอกสวัสดีเขา
Hello everyone from another country or other country. nnewchun want to say hi to everyone from other country. Say hi to New. Yeah. His name in the movie is what his name? What's your name in the series?
นาฮาในซีรีส์
No.
ที่อะไร
ชื่อในตัวละคร
RK
K.
เออ
Yeah. This one I write in the name. Yeah. <laughs>
คุยกับเขาต่อ Hola Hola เขาพูด Hola ไอ พี่อายุเท่าไหร่เหรอคะ อายุเหรอครับอายุ19ปีทุกคนฝากติดตามIG คนนี้ด้วยว่า IG AJPMNG นะ เขา
ช่วงนี้เล่นฟิตเนสไหม ทำไมหน้าตอบมาเล่นฟิตเนสเข้าจิมกับเราทุกวันเลยเนาะใช่ปะ
ใช่เอ้ยมันเดี๋ยวกูปักหมุดนะให้
ใครอยากเห็นซิกแพคนิวกด1ครับ
ไม่อยากให้โชว์เลย แฟนอินเตอร์ในบ้านคือสู้ชีวิตมากแต่ Google ก็แกล้งแฟนอินเตอร์รีวิวตัวพี่หน่อยผมก็ชื่อนิวนะครับชื่อชุนวันมันดีนะครับเป็นอายุ19ปีปีนี้ เกิดที่จังหวัดอุดรตอนประถมอนุบาลประถมเรียนที่อนุบาลอุดรอนุบาลอุดรธานีนะครับตอนมัธยมเรียน 1-3 เรียนที่อุดรพิทยานุกูล 4-6 ก็อุดรพิทยานุกูลเคย เล่นกีฬาแบดมินตันนะครับเป็นเยาวชนภาคนะครับ
อะไรอ่ะ
ตัดผมทรงอะไรเขา
ทรงผมทรงใหม่
ทรงผมอะไรกู
แล้วผมทูบอก
ไม่ ทูบ็อกอะ
เออ
ต้องรอยาวกว่านี้เท่นะ
ทูบ็อกเหรอวะ
เออ
มันสั้นมากเลยอะ
จะให้โกนหัวไปละ 2P เลยล่ะ
รีวิวแคลเซียมก็ คนที่รับบทแคลเซียมก็คือพี่พิมพ์นะครับพี่แกแบบ พี่แกแบบเหมือนเปิดร้านขายของที่ห้องอ่ะแบบพี่แกมีขนมทุกอย่างแล้วก็
ไฟหลงในบราซิล
ชอบเอาขนมมาให้อ่ะแบบ นิวแม่พี่ซื้อขนมมาให้กินไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ในฉากพี่แกก็ตอนแสดงด้วยกันในซีนพี่แกก็แสดงดีมากนะครับ
ตาของคุณดูสวยมาก
มึงบอกดิ I love you from Brazil
Your eye look so beautiful.
Thank you.
บอกดิ I love you
I love you เออกูจะ
to Brazil
I love you to Brazil
เขาบอกรักมึงอ่ะจากบราซิลเมื่อกี้อะ
อุดร อุดรพิทยานุกูล
โอ้โหเขาพิมพ์มายาวมาก
ว่าจะไปสอบอยู่แต่อยู่หนองบัวก่อน
บ้า
เอ๊ะใช่ว่าจัดการ
เอเจชวัฒน์จัดการหน่อย
ไหน
อันยาวอีกอันยาว
Make new นั้น E and he from ป้าเขาบอกว่ามึงเล่นแบบเป็นแบดมินตันนักแบดมินตันเหรอ
19 ปีใช่
Yes ใช่ใช่ครับใช่
Yes, he is badminton actor badminton เขาบอกว่ามึงเหมือนนักแสดงแบดมินตันเลย
น้องนิวเป็นคนจังหวัดอุดรนะครับ
คุณชอบต้นไม้จริง
รีวิวมินตันหน่อยสินิว
รีวิวพี่ติวเตอร์เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละคนเลยนะ
มินตัน
พี่ติวเตอร์นะครับติวเตอร์ก็แบบฮามากสร้างเสียงหัวเราะให้เราแบบ ตลอดเลยแบบเป็นคนที่ฮาเหมือนแบบใครเครียดเราก็มองไปที่ติวเตอร์นะติวเตอร์ก็แบบว่า เออสามารถแบบว่าทำให้ทุกคนหายเครียดได้เป็นคนที่แบบน่ารักครับ ตาฮักเกินต้านขอบคุณครับ
บอกอีสานนี้บอกอีสานนี้
ว้าวเป็นแล้วแหม่
เออนั่นแหละ
ว้าวว้าว
เอาไปรีวิวอีกคนนึงไปแต่ละคนเลย
อีสานอีสานนะอีสานอีสานเลย
ขี้เกียจรีวิว ทำไมเสียงปากไม่ตรงหรือเน็ตผมน่าจะพิการนะเน็ตผม
ไหนวิธีบอกรักแฟนพี่แฟรงค์บอกรักนี้
พรุ่งนี้พี่นิวจะมาอาจจะมาไลฟ์กับพี่แฟงนะเดี๋ยวถามพี่แกว่าพี่แกว่างหรือเปล่า
มาบูไฮเนี่ย
มาบูไฮ
สวัสดีภาษาศิลปิน
ทำไมนิวถึงกดอุ๊ย ผมเล่นไม่เป็นน่ะ <laughs> ผมเล่นตะกร้อไม่เป็นน่ะ
พูดภาษาอีสานเลย
ผมเล่นตะกร้อบ่เป็น
เออพูดอีสานแหมทั้งอันนี้ต้องตัดอีสานแล้วเอาเขาอยากแฟนคลับอยากฟังเลย
อุ้ยกูไม่พูดไม่เซียนเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ
นะคะ เอาพูดดูลองพูดดู
เน็ตโน่นนี่แห่ใช่พี่นิวอยู่อำเภออะไรคะตอนนี้อยู่เราอยู่อำเภออะไรวะปทุมธานีอำเภอ
อำเภอเมือง
ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์
อำเภอ
รังสิตอะไร แต่อยู่อุดรอยู่อำเภอเมืองนะครับรีวิวการดูแลตัวเองหน่อยรีวิวการดูแลตัวเองช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสนะครับเข้าฟิตเนสทุกวันนะ
ดูแลหน้ารักษาผิว
เล่น เล่น weight ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ cardio บางครั้งก็ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงแล้วแต่อารมณ์บางวันเราฟิตแล้วก็เล่นหนักแล้วก็
กินอาหารคลีน
ตอน กินอาหารคลีนไม่กินอะ
กินแต่หญ้าใช่ไหม
อำเภอธัญบุรี
อำเภอชนะ
โอ้อีสานนี่เป็นแล้วกี่ผู้บ่าวบอกเป็นแล้วบอกอีสานมาบอก
ใช่อำเภอธัญบุรี วายสาร มีเป็นผู้บ่าวอุดร
ไม่เป็นแล้วเหรอ เพราะอีสานแหม่โชว์
จำบ่ได้แล้ว
มันจำบ่ได้แล้วบ่
จำบ่ได้แล้วเข้าใจบ่
กินซื่อๆสิฮักเก็บอาการก็ยังบ่อยู่
ร้องให้เขาฟัง
<laughs>
ลงพี่นิวหาทางออกไม่เจอทำไงดีอะ
ตาสระอิ สระอิของฮันซอจุนประเทศไทยนะครับ
ทำไงให้ขยันออกกำลังกายมันต้องมีแบบ จุดมุ่งหมายที่แบบว่า
เป็นแฟนของหนูนิว be my boyfriend
ใจเย็นโอ้ใจเย็น <laughs> มันต้องมีจุดมุ่งหมายที่แบบว่าชัดเจนนะครับว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อใครนะครับแล้วเราจะมีแรงเอง
ใช่
เป็นแฟนเขาสิ
ได้เจอถ่ายรูปกับโฟมิกได้เจอครับได้เจอกับพี่พี่โฟมิกนะได้คุยกับพี่พี่โฟมิกด้วย
Who is behind of you?
อืม
ใครอยู่ข้างหลังคุณ
ไม่มีครับ อยากได้ตากับยิ้มเหมือนพี่นิวจังเลย
อืม
ผมเป็นคนไม่กล้ายิ้มมาดิผมยิ้มนั้นไม่รู้อะ
ตอน
ลองยิ้มสิ
เจดีทำไมเป็นเดิน
เออ ตอนเดินแบบเจดีคือเขาให้แบบเวลาไม่ถึง30 วิอะผมเปลี่ยนชุดผมต้องเปลี่ยนแบบปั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 บ
พี่เรียนที่ไหนตอนนี้ เรียนที่ไหน
ตอนนี้เรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับกรุงเทพเลยสัตว์
มกรุงเทพ
มอกรุงเทพนะครับ Bangkok University
คนข้างหลังสวยจังคะเล่น
ถ่ายหน้าห้างอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอโขงเจียมนะครับ
ยิ้มแล้วน่ารักนี่
บ๊ายบาย
โอ้ยยินนะขอบคุณมากพี่แฟรงค์ โอ้ยผมคิดถึงพี่มากวันนี้ไม่น่าเจอกันเลยอุตส่าห์แต่งตัวหล่อๆไปเจอเนี่ย ไม่ได้ไปถ่ายเลยพี่แฟรงค์ไม่เจอพี่แฟรงค์ก็เลย ไม่ได้เข้าไปถ่ายเลยได้ไปกินข้าวแทน
I will meet you there.
เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับพี่
ไม่น่าใส่ไม่เป็น
พี่เรียนคณะอะไร
เดี๋ยวสามกูอาบน้ำก่อนแม่งเหนียวตัว
คณะตลก คณะมุก
เรียกคณะหมูกรอบ <laughs> เราเล่นครับเรียนคณะนิเทศศาสตร์การแสดงนะผมไปแล้วนะครับฝันดีนะครับทุกคน ฝันดีนะครับ Good night นะครับ
อยากดูพระอาทิตย์ขึ้นที่โขงเจียม
พี่นี่ออกกำลังกายเพื่อพี่
ออกกำลังกายเพื่อพี่ป้าทุกคนออกกำลังกายเพื่อพี่ด้วยโอ้โหสู้ๆนะครับ
ขอ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
นี่อ่านภาษาอังกฤษด้วยนะ
ซีรีส์ไทยจบเรื่องไทย จบแล้วครับ
Thank you for caring for your fan.
อินบราซิลอุ้ยเขาเข้าใจมึงแล้ว บอกขอบคุณที่แคร์ประเทศบราซิลนะครับ
เออ I love you Brazil.
เออ
I love you until good night for เรียกพี่โอ้ยที่รักครับ
เออ ลอยอุดมตอนฤดูไหน
<laughs> ที่รัก โอ้ยเจอกันนะพี่แฟรงค์คิดถึงมากนะครับ เจอกันนะครับที่รักวันนี้นะครับบ๊ายบายทุกคน